ดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ ช่องมันกับเอกานะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับ เออช่วงมุมเกมนะครับผมวันนี้ก็เล่นเกมโรสกานะครับผม จะไปไหนดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเพราะผมให้น้องเล่นนะครับผม น้องกากบาทตรงนี้ออกไปดิ
นะ
ไอซูมนะครับผมนี่ครับตัวของ นะครับกล้องอาจจะขยับนิดนึง
กลางกระบาลไหน
นะพอซูมนะพอซูมอ่ะ มาแล้วครับผมไปหาคนอื่นดิบอกคนอื่นว่าเราอัดอยู่
เฮ้ย อัดอยู่เว้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือมันทำอะไรกับเรา
จองเนี่ยจองเนี่ยจองเนี่ย
เออ
ไปละชนะละ
เออตายแน่ตายแน่ เออว่าไงว่าไงตีมัน
ใส่ย่อเออควรโย
ตาย นะครับก็เมื่อกี้ลอย อย่างกับล่องน้ำเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเยอะจังมันเยอะจังเออเออ โดนไป
โอ้ย
เออของตกไหม
อืมไปละ
เอ้ยเก็บอะไรมา เราใช้ไอเทมที่เราเก็บมาดิ
มันใช้ไม่ได้
โอ้โหโอ้ โห
น่ะเท่อะ
นะครับผม
ครับ มาแล้วครับ